สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าดร.เสรีเบื่อวาทกรรม ฟังเสียงประชาชนสิบสี่ล้านเสียง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑา ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดย บอกว่าอย่างนี้ครับ เบื่อวาทกรรมฟังเสียงประชาชนจังเลย จะให้ฟังแต่เสียงสิบสี่ล้านคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเท่านั้นกระนั้นหรือ แล้วอีกสามสิบกว่าล้านที่ไม่ได้เลือกล่ะ ไม่ใช่ประชาชนหรืออย่างไร อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเลยนะมองให้กว้างหน่อยและสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกล เขาก็ไม่ได้สนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเขาถูกหลอกด้วยนโยบายประชานิยมต่างหาก และพฤติกรรมของพวกคุณทั้งแกนนำและด้อมของพวกคุณเนี่ยก้าวร้าวรุนแรงหยาบช้าสร้างศัตรูใครจะยอมให้พวกคุณบริหารบ้านเมือง คุณควรจะเข้าใจว่าทำไมสว แล้วก็เสียงอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ยเขาไม่เอาพวกคุณ อย่าเที่ยวไปสร้างวาทกรรมบอกว่าฟังเสียงประชาชนที่ไม่ใช่เสียงข้างมากเลยนะ ในเมื่อยืนยันว่าจะไม่ถอยเรื่องนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งนี่แหละ ทำให้เป็นสาเหตุที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นต้องขอแก้ไข เอ็ม โอ ยู เดิมของทั้งแปดพรรคการเมือง โดยพรรคเพื่อไทยจะไปจับขั้วใหม่เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเอง และพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันว่าถ้าหากพรรคการเมืองที่จะเข้าร่วมรัฐบาลก็จะต้องไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยเช่นเดียวกัน